สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้ปฐมกาลบทที่ เจ็ด ข้อ ยี่สิบสาม แล้วเราค่อยเลื่อนไปดู หก ข้อ หก แล้วก็ สาม ข้อ สิบสาม นะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยกัน เตรียมเราให้เราพร้อมที่จะได้ยิน อธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้า เอเมน ครับ ผมอยากจะอ่านตั้งแต่ปฐมกาลบทที่ เจ็ด ข้อ ยี่สิบเอ็ด ไปเลยนะครับ สิ่งมีชีวิตทั้งปวงที่เคลื่อนไหวบนแผ่นดินคือนก สัตว์ใช้งาน สัตว์ป่ากับบรรดาสัตว์ที่เคลื่อนที่ติดพื้นดิน และมนุษย์ทั้งปวงก็ตายสิ้น สิ่งที่มีชีวิตทั้งหมดที่มีลมหายใจเข้าออกทางจมูก คือทั้งหมดที่อาศัยอยู่บนบกก็ตายสิ้น พระองค์ทรงทำลายล้างสิ่งทั้งปวงที่มีชีวิตอยู่บนพื้นดินตั้งแต่มนุษย์ไปจนถึงสัตว์ใช้งาน สัตว์เลื้อยคลานและนกในอากาศ พวกเหล่านี้ถูกทำลายล้างเสียจากโลก เหลืออยู่แต่โนอาห์และบรรดาผู้ที่อยู่กับท่านในเรือ ครับ ถ้าคุณฟังพระคัมภีร์ข้อนี้แล้วคุณคิดถึงอะไรครับ ถ้าสองสามข้อพูดถึงแต่พระเจ้าทำลาย ทำลาย ทำลายนะครับ คุณจะไม่คิดถึงไอ้แต่เหลือนะครับ คุณจะรู้สึกว่าเรากำลังได้ยินคำว่าทำลาย และวันนี้อยากจะให้คุณที่จะคิดถึงเรื่องพระเจ้าที่ทรงทำลายครับ บางทีเราเป็นเด็กดีนะครับ เราก็อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เคยโดนตี เราคงคิดว่าชีวิตตลอดชีวิตเราจะไม่มีวันโดนตี แต่วันนี้อยากจะพาเรามาพบกับพระเจ้าที่ทรงทำลายด้วยครับ เมื่อมันถึงจุดหนึ่งครับ แล้วนี่เป็นลักษณะหนึ่งของพระเจ้านะครับ ที่อยากจะนำเสนอให้กับคุณเห็น เมื่อถึงจุดหนึ่ง เมื่อถึงเวลาหนึ่ง ถึงวันหนึ่ง พระเจ้าจะกลับมา และพระเจ้าจะทำลายโลกนี้นะครับ เรื่องนี้อาจจะไม่มีใครพูดกันบ่อยๆนะครับ คุณสังเกตไหมครับว่ามนุษย์รบกันนะครับ เราฆ่ากันได้จำนวนหลักร้อยหลักพันนะครับ บางทีไม่ถึงพันนะครับ แค่ขึ้นเป็นร้อยเราก็ตกใจแล้ว แต่เวลาที่เกิดอุทกภัยเกิดเหตุการณ์ร้ายๆขึ้นนะครับ คนหายไปทั้ง ถ้าอีกหน่อยเกิดเรื่องใหญ่ขึ้น คนอาจจะหายไปทั้งทวีปนะครับ แล้วมันยิ่งกว่าสิ่งที่มนุษย์พยายามทำกัน มนุษย์ทำได้ยอมหนึ่งนะครับ มนุษย์พยายามที่จะทำลายกันอีก แต่เมื่อพระเจ้าทรงทำลายแล้วมันจะหมดสิ้นทุกอย่างครับ และในเวลานั้นก็เช่นกันกับเป็นเรื่องที่พระเจ้าทำลายล้างโลก เรามาดูสาเหตุกันนะครับ เราน่าจะรู้อยู่แล้วนะ ปฐมกาลบทที่หกข้อหกนะครับ ปฐมกาลบทที่หกข้อหกบอกเรางี้ครับว่า พระยาเวห์เสียพระทัยที่สร้างมนุษย์ไว้บนแผ่นดินและโทมนัสยิ่งนักนะครับ แปลง่ายๆคือพระเจ้าเสียใจที่สร้างและพระเจ้าทุกข์ใจมากครับ ถ้าเรากลับไปดูปฐมกาล บทที่สาม ข้อสิบสามครับ พระยาเวห์พระเจ้าตรัสถามหญิงนั้นว่านี่เจ้าทำอะไรลงไป หญิงบอกว่างูล่อลวง พระเจ้าก็เลยตรัสกับงูว่าพอเจ้าทำเช่นนี้ต้องถูกสาปใช่ไหมครับ พระเจ้าถามว่าทำอะไรลงไปครับ และพระองค์เสียพระทัยนะครับ และพระองค์ก็ทำลายครับ ตั้งแต่บทที่สามจนถึงบทที่เจ็ดเนี่ยนะครับมันมีระยะเวลานานพอสมควรนะครับ บางทีพระเจ้า เตือน มนุษย์ก่อนแล้วครับว่าทำอะไรลงไปเนี่ย เธอทำให้ฉันเสียใจ และฉันเสียใจใน สิ่งที่พวกเธอทำและมีวิธีเดียวที่จะช่วยพวกเธอได้คือฉันจะต้องทำลายเธอ นี่เป็นคำตอบจากสิ่งที่เราเห็นนะครับวันนี้กลับมาดูแพทเทิร์นนี้ครับว่าพระเจ้า กำลังเสียใจหรือเปล่า และเราทำให้พระเจ้าตกใจทำให้พระเจ้า รู้สึก คิด ในรูปแบบเดิมหรือเปล่าแต่พระคัมภีร์บอกแล้วนะครับว่าวันสุดท้ายพระเจ้าจะทำลายทุกอย่างนะครับเราขอบคุณพระเจ้านะครับพระคัมภีร์ข้อยี่สิบสามบอกแล้วว่าเหลืออยู่แต่โนอาห์นะครับกับบรรดาผู้ที่อยู่กับท่านในเรือ นี่เป็นคำตอบของเราวันนี้นะครับว่าในที่สุด ถ้าเกิดการทำลายขึ้นจะเหลืออยู่แต่เรา กับคนที่อยู่ในเรือครับ ขอพระเจ้าทรงเมตตาคุณให้คุณเห็นจุดนี้ครับว่าพระเจ้า ที่เป็นพระเจ้าผู้ทรงรัก พระคัมภีร์วันนี้ก็บอกแล้วว่าพระเจ้าก็เป็นพระเจ้าที่ทำลายด้วยครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ให้เราเกรงกลัว ให้เราเร่งรีบให้เรารู้ว่าอะไรที่เราควรจะทำ ขอพระเจ้าให้เราหลีกเลี่ยงจากการที่จะยั่วยุ เร่งวันหรือทำให้สิ่งต่างเหล่านั้นเกิดขึ้นเร็วขึ้น พระเจ้าให้เวลาเรามากขึ้นในการที่จะสามารถนำคนอีกจำนวนมากมายเข้ามาในเรือ เราจะอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน ครับขอพระเจ้าทรงโปรดยืดระยะเวลาของเราให้นานขึ้นได้นะครับเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ